ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับ chest injury ซึ่งมันค่อนข้าง common มากทั้งในบ้านเราและทั่วโลก แล้วก็ common ทั้งในชีวิตจริงและในข้อสอบ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเริ่มกันก็เอา intro มาก่อนไป สวัสดีครับ ผมอาจารย์ป๊อปครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ chest trauma ซึ่งเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะ common กัน เราเจอกันเกือบทุกเวรในเวลาที่เราอยู่เวร ER ตอนกลางคืนเนี่ย รถชนมาก็จะมี problem ที่ associate กับ chest trauma ค่อนข้างเยอะ แต่การดูแลเคสพวกนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ยบางทีเนี่ยทำให้เกิด complication ตามมาได้ และก่อนที่จะไปเริ่มกัน ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมทำมันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันครับ เรามาพูดถึงเรื่องที่ค่อนข้าง common กัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะปล่อยปละละเลยกันไปนะว่ามันมีอะไรบ้าง ผมขอลง overview ก่อนว่าถ้าดูตาม anatomy เนี่ย thoracic cavity หรือว่า chest cavity ของเราเนี่ยมันก็กินพื้นที่ประมาณ 1 ใน 4 ของร่างกาย แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยประชากรไทยเนี่ยก็เสียชีวิตจาก thoracic trauma เนี่ยค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการดูแลเคสเหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นระบบ แล้วก็ต้องตรวจประเมินซ้ำบ่อยๆ ซึ่งเคสพวก thoracic trauma เนี่ยมีไม่เกิน 20%ที่ต้องอาศัยการผ่าตัด ดังนั้นแปลว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยไม่ได้ need operation แต่ need procedure แล้วก็การ care ที่ดีครับ ในส่วนของ mechanism of injury เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า most common ก็ถ้าทั่วโลกก็จะเป็น penetrating injury พวกปืนยิงถูกแทงต่างๆ แล้วก็รองลงมาก็เป็น blunt injury แล้วก็จะมีเล็กๆ น้อยๆ ก็เช่นโรคที่พวกเราทำกัน หรือว่าการโดนระเบิด หรือว่า indirect จากการที่เราโหลดน้ำเยอะๆ แล้วเกิด RDS เกิดอะไรพวกนี้ ผมขอรีวิว basic ก่อนนิดหนึ่ง Anatomy เนี่ย rib cage ของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วย 12 rib ซึ่ง 10 rib บนเนี่ยก็จะติดกับ vertebra แล้วก็ sternum ส่วน 2 rib ล่างเนี่ยเราเรียกว่า floating rib ก็คือมันจะไม่เกาะกับ sternum ด้านหน้าโดยตรง แต่ว่าจะเกาะกับ cartilage ของ rib ข้างบนของมัน และในส่วนของ intercostal nerve artery แล้วก็ vein เนี่ยมันก็จะอยู่ที่บริเวณขอบล่างของ rib ในแต่ละ rib นะครับก็ถ้าเกิดว่าต้องทำหัตถการแถวนี้ก็ให้ระวังด้วย ถัดมาข้างใน thoracic cavity เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อปอด แล้วก็ส่วนที่เราเรียกว่า mediastinum ก็จะประกอบไปด้วย trachea main bronchus esophagus heart แล้วก็ great vessel ต่างๆ พวก aorta vena cava พอพูดถึง mediastinum เนี่ยก็จะมี surgical landmark ที่เราควรที่จะให้ความสำคัญก็คือส่วนที่เราเรียกว่า cardiac box นะครับก็จะประกอบไปด้วยด้านบนเนี่ยก็คือแนวของ clavicle ด้านล่างเนี่ยก็คือ costal margin และด้านข้างก็คือ nipple line สองข้าง ถ้ามี penetrating เข้ามาในบริเวณ cardiac box เนี่ยมีโอกาสที่จะ injury ต่อ heart และ great vessel ได้ให้ระวังด้วย ในส่วนของการหายใจเนี่ยเราก็จะพบว่าการ movement ของ chest wall เนี่ยก็จะทำให้ลมเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออก ซึ่งมันถูก control โดย respiratory center โดยที่ร่างกายเนี่ยจะพยายาม adjust ตัว rate แล้วก็ depth ของการหายใจเนี่ยเพื่อ maintain PaCO2 level เนี่ยให้มันอยู่ในค่า normal ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเมื่อเราหายใจเนี่ยก็จะเป็นการเอาอากาศเนี่ยเข้าไปยัง alveoli แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่ alveolar capillary membrane ออกซิเจนก็จะไปจับกับฮีโมโกลบิน และพร้อมๆกันคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะ move จากพลาสมาเนี่ยออกมาที่ alveoli แล้วก็หายใจออกไป สไลด์เนี่ยเป็นสไลด์ที่เรียกว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่เราจะประเมินคนไข้ที่มีภาวะ thoracic trauma ได้ เราต้องทำการตรวจร่างกายนะครับ complete physical examination หรือ complete chest examination เนี่ยทั้งหมดเลย เพื่อให้ได้ information มาประกอบการ diagnosis แล้วก็รักษาคนไข้เรา เขาก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยถ้าคนไข้ที่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเอะใจอะไร แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเห็น pattern ของการหายใจของคนไข้ หรือว่าการหายใจของคนไข้เนี่ยมันดึงดูดสายตาเรา นั่นแปลว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหายใจละ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้อง complete examination ดูคลำเคาะฟังทั้งหมดเพื่อให้ได้ information ทั้งหมดมาประกอบการ diagnosis ก็มาเข้าสู่ thoracic trauma ของเราว่ามีโรคอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะค่อยๆ ไล่ไปทีละ problem นะครับ อันแรกเลย เอาภาวะนี้ขึ้นมาอันแรกสุดเนื่องจากว่าเป็น most common condition ใน thoracic trauma ก็คือ pulmonary contusion เป็นภาวะที่ทุกๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามไป ภาวะ pulmonary contusion เนี่ยนอกจากจะเป็น most common condition ใน chest trauma แล้วเนี่ยมันยัง associate กับภาวะ chest injury อื่นๆ เกือบทุกอัน ถ้าพูดภาษาไทยบ้านก็คือเนื้อปอดเนี่ยมันช้ำก็คือมีเลือดออกอยู่ที่parenchyma ของเนื้อ lung ดังนั้นเนี่ยเราก็จะฟังได้ decrease breath sound อาจจะเคาะได้ทึบถ้าเกิดว่ารอยช้ำเนี่ยมันเป็นเยอะ และเมื่อมีเลือดเนี่ยมา infiltrate ที่ lung parenchyma เนี่ยก็จะทำให้ alveolar membrane กับตัว capillary เนี่ยมันห่างกันมากขึ้น เราก็จะแลกเปลี่ยนก๊าซได้ยากขึ้น ดังนั้นคนไข้ก็จะมี oxygenation ที่ไม่ค่อยดี หรือว่า sat เนี่ย drop ลงได้ค่อนข้างเยอะ ในส่วนของ chest x-ray เนี่ยมันจะขึ้นในประมาณสัก 1 วันให้หลังก็คือเราจะเห็นรอยช้ำหรือเห็น contusion เนี่ยจาก chest x-ray ประมาณสัก 24-48 ชั่วโมงหลังจาก injury ซึ่งสิ่งที่จะเห็นเนี่ยก็คือจะเห็นเป็น alveolar หรือเป็น patchy infiltration คล้ายๆกับ pneumonia นะครับ แต่ว่ามันเกิดจาก trauma นะไม่ได้เกิดจาก infection อันนี้ ก็อยากให้ระลึกไว้เสมอว่าเมื่อใดก็ตามที่มี chest injury เนี่ยให้ระวังว่าคนไข้จะมี pulmonary contusion ร่วมด้วยเสมอ ภาวะถัดมาก็คือภาวะ pneumothorax หรือว่าการที่มีลมเนี่ยคั่งอยู่ใน pleural space เราก็เจอได้ประมาณ 20%ของ chest injury ซึ่งก็จะแบ่งได้เป็น simple pneumothorax tension pneumothorax แล้วก็ open pneumothorax โดยที่ภาวะ pneumothorax เนี่ยส่วนมากก็จะ associate กับ hemothorax หรือ rib fracture ได้เสมอครับ มาดูอันแรกก่อน simple pneumothorax ก็คือภาวะที่เป็น pneumothorax ธรรมดาเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะ progress เป็น tension pneumothorax ได้ถ้าหากว่าลมเนี่ยยังรั่วเข้าไปยัง pleural space อยู่ การตรวจร่างกายก็จะพบว่ามี decreased breath sound มี tympanic on percussion แต่ว่า hemodynamic เนี่ยจะยัง stable อยู่ ซึ่งถามว่าถ้าเราตรวจร่างกายแล้วเอ็กซเรย์แล้วเจอ pneumothorax จะต้องใส่ ICD ตอนไหน indication ของการใส่ ICD ก็คือข้อที่ 1สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้า pneumothorax นั้นเกิดจาก trauma หรือเป็น traumatic pneumothorax ใส่ ICD ทุกราย แต่ถ้าเป็น spontaneous pneumothorax ซึ่งก็มักจะไม่เกิดจาก trauma เนาะน้องค่อยมาดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ หรือเคสที่มี pneumothorax แล้วเราต้อง positive pressure ventilation อันนี้ก็จำเป็นต้องใส่ ICD ไม่งั้นเนี่ยถ้าลมมันรั่วไปยัง pleural space อยู่เนี่ยมันก็จะ develop tension pneumothorax ตามมาได้ หรือถ้าเราต้อง transport คนไข้ผ่านทางเฮลิคอปเตอร์หรือผ่านทางเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องใส่ ICD ไว้ แล้วก็ถ้า pneumothorax มันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องใส่ ICD ถัดมาคือภาวะที่เราค่อนข้างที่จะกลัวกันก็คือ tension pneumothorax เนื่องจากมันเป็น life threatening condition ใน trauma ตรวจร่างกายก็จะคล้ายๆกันกับ pneumothorax ก็คือมี tympanic on percussion decrease หรือ absent breath sound แต่คนไข้เนี่ยมักจะมีอาการหอบ dyspnea หรือว่า cyanosis เกิดขึ้นได้ แล้วก็ trachea เนี่ยมันอาจจะ shift ซึ่งภาวะ tracheal shift เนี่ยผมอยากจะให้ระวังเนื่องจากว่าดูในรูปประกอบเนี่ยเวลาที่ trachea มัน shift เนี่ยมัน shift ใน chest ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะตรวจตรงคอแล้วมัน shift เนี่ยโอกาสเจอมันค่อนข้างน้อย แต่ก็ควรตรวจทุกราย แล้วก็อาจจะเจอภาวะ distend neck vein ได้ แต่ก็ให้ระวังอีกเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีช็อกจากภาวะอื่นด้วย neck vein เขาอาจจะไม่ distend ขึ้นมาให้เราเห็น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะแยก tension pneumothorax กับ simple pneumothorax คือคนไข้เนี่ยจะมี hemodynamic ที่ unstable หรือ BP เนี่ย drop ลงเนี่ยเป็นสัญญาณบอกว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะ tension pneumothorax แล้ว อันนี้ก็เป็นตารางเปรียบเทียบว่าภาวะ simple pneumothorax กับ tension pneumothorax ก็จะสังเกตเห็นว่า finding เนี่ยคล้ายๆกันก็คือมี decreased breath sound tympanic on percussion แต่สิ่งที่แยกจากกันชัดเจนก็คือถ้าเป็น tension pneumothorax เนี่ยควรที่จะมี hemodynamic ที่ unstable ถ้าเราเจอคนไข้เป็น simple pneumothorax เฉยๆเนี่ย hemodynamic ยัง stable ดีอยู่ เราอาจจะส่งฟิล์ม chest x-ray เพื่อ confirm diagnosis ก่อน แล้วก็ค่อยใส่ ICD ตามมาได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรา diag ว่าเป็น tension pneumothorax หมายความว่าคนไข้เนี่ยอาจจะ progress แล้วก็ arrest ภายในเวลาไม่กี่นาที ดังนั้นเนี่ยการรอฟิล์มเนี่ยอาจจะนานเกินไปแล้วทำให้เราเสียคนไข้ได้ จึงจำเป็นที่เราจะต้อง release ภาวะ tension pneumothorax นี้ออกก่อน ก็เลยเป็นที่มาของการทำหัตถการที่เราเรียกว่า needle thoracocentesis indication เดียวของการทำ needle thoracocentesis คือภาวะ tension pneumothorax ซึ่ง recommendation ในปัจจุบันเขาก็ให้ทำที่บริเวณ fifth intercostal space anterior to mid axillary line ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ๆ 16 18 หรือ 14 12 อะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็ยาวสัก 8 เซนเป็นอย่างน้อยเนี่ย แทงเข้าไปเพื่อทำการ release tension มันออกมา เราก็จะได้ลมออกมา คนไข้ก็อาจจะหายใจดีขึ้น ข้อสำคัญก็คือในเคสที่เป็นเด็ก ถ้ามีภาวะ tension pneumothorax landmark ในการทำ needle thoracocentesis เนี่ยยังเป็นที่เดิมอยู่ก็คือ second intercostal space mid clavicular line เหตุผลที่เราไม่ใช้ landmark ใหม่หรือ fifth intercostal space mid axillary line ทำในเด็กเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราใช้เข็มเบอร์ใหญ่เนี่ยแทงเข้าไปบริเวณนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เข็มเนี่ยมันจะไปจิ้มโดน mediastinum ได้แล้วทำให้เกิด complication ในการรักษาได้ ดังนั้นเคสไหนที่เป็นเด็กแล้วมี tension pneumothorax ให้ใช้ second intercostal space mid clavicular line นะครับ อีกภาวะหนึ่งคือ open pneumothorax ในหนังสือหรือว่าตำราบางเล่มอาจจะเรียกว่า open chest wound หรือ sucking chest wound ให้เข้าใจว่าเป็นความหมายเดียวกัน ตาม definition เนี่ยแผลมันควรที่จะใหญ่มากกว่า2ส่วน3ของ diameter ของ trachea มันถึงจะดึงลมเข้าไป และถ้าหากว่าเราไม่รีบทำการรักษาเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาวะ open pneumothorax เนี่ยมัน develop เป็น tension pneumothorax ได้เหมือนกัน ดังนั้นใน pre-hospital setting เนี่ยเขาก็บอกว่าควรที่จะใช้ three site หรือ four site dressing เนี่ยซีลแผลนั้นไปก่อน โดยที่ผมไปรีวิวมาเนี่ยใน paper ต่างๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็พบว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในเกี่ยวกับ survival ของคนไข้นะว่าจะใช้ three site dressing หรือ four site dressing หรือว่าซีลแผลไปเลยเนี่ยพบว่ามันเท่าๆกัน ดังนั้นใช้อะไรก็ได้ขอให้ซีลแผลนี้ไปก่อน แต่ไหนๆเนี่ยพูดถึง three site dressing แล้วก็ขอพูดนิดนึง ปกติเนี่ยเราทำ three site dressing ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็คือเอาแผ่นพลาสติกเนี่ยคลุมแผลไว้แล้วก็แปะมัน 3 ด้าน เหตุผลที่เราต้องซีลแผลแบบนี้เนื่องจากว่ามันก็จะทำให้ลมเนี่ยสามารถออกมาได้ แต่พอแผลเนี่ยมันเกิด sucking แล้วก็จะทำให้ลมมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะติดไอตัว dressing ของเราเนี่ยทำให้มันมีลักษณะคล้ายๆกับ one way valve ทำให้ลมเนี่ยออกได้แต่ว่าเข้าไม่ได้ บางที่ก็เห็นแบบนี้ผมก็โอเคเนาะแต่ว่าในบางตำราเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกขัดใจมากคือเราต้องการซีลแผล แต่ในหนังสือบางเล่มนั้นแม่งดันใช้ก๊อซปิด ซึ่งถามว่าลมมันก็ผ่านได้ดิ หรือบางคนเนี่ยก็จะตอบว่าเฮ้ยอาจารย์ใช้วาสลีนก๊อซได้ไหมลมจะได้ผ่านไม่ได้ แต่ว่าถ้าใช้วาสลีนก๊อซเนี่ยมันก็เหมือนกันคือข้อที่ 1 ถามจริงวาสลีนก๊อซแม่งจะติดไงวะ แล้วก็ไอตัววาสลีนก๊อซเนี่ยมันก็จะไม่กระพือเหมือนพลาสติกที่เราทำอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีเอฟเฟกไอตัว one way valve effect นี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าถามผมว่า recommendation ผมว่าใช้แผ่นพลาสติก พวกซองแปะก๊อซอะไรพวกเนี้ยหรือว่าถ้ามีถุงพลาสติกก็จริงๆก็ใช้ได้เลย ดังนั้นหลักการรักษา Open pneumothorax เมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็คือน้องเปลี่ยน Open ให้เป็น Closed pneumothorax ก็คือซีลแผลนั้นซะ จะปิดแผลด้วย 3 side dressing 4 side dressing หรือบางคนจะล้างแผลแล้วก็เย็บปิดไปเลยก็ได้ แล้วก็ treat เหมือน pneumothorax ธรรมดาก็คือใส่ ICD หรือถ้ามี tension น้องก็ release ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือหลักการรักษา Open pneumothorax ก็คือเปลี่ยน Open ให้เป็น Closed pneumothorax แล้วรักษาแบบ pneumothorax ธรรมดา แล้วถ้าเราตรวจร่างกายได้มี ecchymosis decrease breath sound แต่เคาะแล้วมัน dullness on percussion ล่ะ ในใจหลายๆคนก็คงคิดถึงภาวะ pneumothorax ใช่ไหมฮะ ถามว่าจะทำยังไงดี ระหว่างเอาคนไข้ไปฟิล์มก่อนว่าเป็น hemothorax แน่ๆไหม หรือจะใส่ ICD ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปดี ถ้าถามผมว่าตรวจร่างกายแบบนี้เนาะ อย่าลืม differential กับ pulmonary contusion เสมอ มัน dullness on percussion ได้เหมือนกัน แล้วการที่เราใส่ ICD เข้าไป โดยที่ยังไม่เห็นฟิล์มอะแล้วเกิดมันเป็น contusion เราจะยิ่งเพิ่ม injury ให้กับคนไข้ ดังนั้นให้ระวัง ถ้าเกิดว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไป รอดูฟิล์มน่าจะดีกว่า มันเลยเป็นที่มาของการที่เราจะใส่ ICD หรือทำการ decompress chest ก่อนที่จะเห็นฟิล์มเนี่ย มีcondition เดียวเลยจริงๆ ถ้าตามทฤษฎีก็คือ tension pneumothorax เคสอื่นๆเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ ICD ก่อนเห็นฟิล์ม มีแค่ problem เดียวเท่านั้นก็คือ tension pneumothorax แล้วถามว่าถ้าใส่ ICD เข้าไปแล้วพบว่าเลือดออกมาเยอะมากเลยแบบเนี้ย ก็คงนึกถึงภาวะ massive hemothorax ใช่ไหมครับ massive hemothorax ก็คือใส่ ICD เข้าไปแล้วพบว่ามี hemothorax เนี่ยมันพรวดออกมารอบเดียวเนี่ย 1,500 cc หรือว่าถ้าคนไข้ตัวเล็กก็จะประมาณ 1 ใน 3 ของ total blood volume หรือถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมัน ongoing bleed เอื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ ประมาณสักมากกว่า 200 ml ต่อชั่วโมง ติดต่อกันเกิน 3 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะ diag เป็น massive hemothorax ถามว่าถ้าเข้า criteria พวกนี้ต้องทำยังไงคำตอบก็คือเอาคนไข้ไปเข้า OR ไปผ่าตัด เนื่องจากว่าถ้ามัน bleeding เยอะขนาดนี้เนี่ยมันคงไม่หยุดเองละต้อง need surgical intervention เพื่อ stop bleeding มันก็จะมีคำถามตามมาว่า ถ้าสมมุติว่าผมหรือหนูตรวจร่างกายได้ว่า clinical เหมือน hemothorax เนี่ยมี decreased breath sound แต่ dullness on percussion แล้วคนไข้ BP drop ทำยังไงดี ถ้าถามผมนะคำตอบผมก็คือ massive hemothorax เนี่ยไม่ได้ต้องการ emergency release เหมือนกับ tension pneumothorax เนื่องจากว่า tension pneumothorax เนี่ยคนไข้ช็อกจาก obstructive shock ซึ่งเมื่อเรา release เสร็จปุ๊บเนี่ย tension pneumothorax เนี่ย clinical มันจะดีขึ้นทันที แต่ว่า massive hemothorax เนี่ยคนไข้ช็อกจาก hypovolemic shock หรือว่า hemorrhagic shock ดังนั้นเนี่ยใส่ ICD เร็วแค่ไหน BP มันก็ไม่ขึ้น แต่ BP มันจะขึ้นจากการที่เรา resuscitation มากกว่า แต่ในขณะเดียวกันเรามี differential ก็คือคนไข้อาจจะมี lung contusion แล้วไป bleed ที่อื่น เช่นในท้องใน pelvis ได้ ดังนั้นเนี่ยการใส่ ICD โดยไม่จำเป็นก่อนเห็นฟิล์มในภาวะพวก massive hemothorax เนี่ยผมคิดว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง ICD แล้วก็ขออนุญาตลง detail นิดนึง เนื่องจากว่ามันมีสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยยังรู้สึกว่ามัน controversy กันเยอะอยู่ Tube thoracostomy หรือบ้านเราเรียกว่า ICD นะครับก็เป็น most common procedure ในคนไข้ trauma หรือคนไข้ chest injury เนี่ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีคนเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันเป็น procedure หลักๆ เลยในการ treat คนไข้ chest injury ก็ถ้าจบแพทย์เนี่ยถ้าถามความเห็นผมควรจะต้องทำให้เป็นและคล่อง ซึ่งเราก็พบว่า 1 ใน 4 ของคนไข้ที่ใส่ ICD เนี่ยมักจะมี problem ไม่อันใดก็อันหนึ่งก็คือ malposition หรือว่า kinking clot ตันอะไรต่างๆ นานา และเมื่อ ICD มัน drain เลือดออกมาไม่หมด คนไข้ก็จะเกิด retain hemothorax หรือ clot hemothorax ตามมา ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันจะ develop เป็น empyema thoracis เกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ ICD เนี่ยควรที่จะต้อง revise ให้ดี ดังนั้น landmark ที่ถูกต้องก็คือควรที่จะใส่ไปที่ anterior to mid axillary line ที่บริเวณ intercostal space ที่ 4-7 แล้วก็ให้ระวัง intercostal nerve หรือ vessel ที่อยู่ใต้ต่อ rib ต่างๆ ด้วย Professor Mattox เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าการที่เราใส่ ICD เส้นที่ 2 หรือเส้นที่ 3 ใน chest ข้างเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเกินจำเป็น แล้วก็บ่งบอกว่าแพทย์ที่ทำเนี่ยคือไม่เข้าใจ physiology ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่ drainage ด้วย ICD เส้นเดียวแล้วมันไม่พอหรือว่าปัญหามันไม่จบเนี่ยควรที่จะเอาคนไข้ไปผ่าตัดมากกว่าที่จะใส่ ICD เส้นที่ 2 หรือเส้นที่ 3 และก็มีแพทย์บางคนก็บอกว่าในเคสที่เป็น hemothorax หรือ pneumothorax เนี่ยพอมันออกน้อยแล้วให้ลอง clamp ICD ดู ถ้าเกิดว่า clamp แล้ว clinical คนไข้ดีเนี่ยค่อย off ICD Professor Mattox เขาก็บอกเหมือนกันว่าการ clamp ICD ก่อน off เนี่ยถ้าพูดภาษาไทยบ้านเราก็คือมันเป็นความเชื่อของชาวนาน่ะว่าให้ clamp ก่อน off ผมไม่ได้พูดถึงการทำแบบ pleurodesis นะ อันนี้ในเคส trauma ที่เป็น hemothorax หรือ pneumothorax เนี่ย ถ้าเกิดว่าใส่แล้วหมด indication ก็คือลมหมดหรือว่าเลือดหมด ถึงเวลา off ก็ off ไม่ต้อง clamp ก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเรา clamp ก่อนแล้วลมมันยังรั่วอยู่ หรือว่าเลือดยังออกอยู่เนี่ยเราแค่ไม่เห็น แต่ว่าคนไข้เนี่ยอาจจะ develop tension pneumothorax ตามมาได้โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็เราจะเสียคนไข้ไป ดังนั้นเมื่อหมด indication ก็ off ICD แค่นั้นครับ ถัดมาคือภาวะ flail chest ก็คือเป็น segmental rib fracture ซึ่งทำให้ตัว chest wall เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันไม่ขยับไปพร้อมๆกับ chest wall หลัก หรือไม่ขยับไปพร้อมๆกับเพื่อน ซึ่งก็จะเกิดจาก segmental rib fracture ติดกันตั้งแต่ 3 rib ขึ้นไป ก็จะทำให้เกิด paradoxical chest movement และปัญหาหลักๆของคนไข้เลยคือ ถ้ามี rib fracture เยอะขนาดนี้เนี่ยหรือว่าโดน injury แรงขนาดนี้เนี่ยมี pulmonary contusion ร่วมด้วยเสมอ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ paradoxical chest movement ก็คือพอเราหายใจเข้าปุ๊บเนี่ย chest wall แทนที่จะขยายออกไอตัว segment นั้นเนี่ยมันก็จะหดเข้าก็คือสวนทางกับ chest wall หลัก แล้วในขณะเดียวกันพอหายใจออก chest wall หลักเนี่ยหดลงตัว segment นี้มันก็ขยายขึ้น ก็ลองสังเกตดูที่ chest wall ด้านขวาของคนไข้ว่ามันจะมี segmental fracture ที่มันเป็น paradoxical chest movement อยู่ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ย ดูค่อนข้างยากต้องสังเกตดีๆนะครับ และเมื่อเกิด flail chest แล้วเนี่ย คนไข้เนี่ยจะเกิด respiratory failure ได้จากทั้งหมด 4P P ที่ 1 ก็คือ pulmonary contusion P ที่ 2 คือ paradoxical chest movement ซึ่งทำให้ gas exchange เนี่ยยาก แล้วก็คนไข้เนี่ยมี work of breathing ที่มากขึ้น P ที่ 3 คือ pain คนไข้ก็จะหายใจตื้นๆ แล้วก็เกิดภาวะ hypoxia หรือว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์ที่คั่งขึ้นมาได้ แล้วก็ P สุดท้ายก็คือ pneumothorax ซึ่งอาจจะเกิดร่วมกันได้เสมอ และถ้าถามว่าการรักษาภาวะ flail chest ทำยังไง ก็รักษาตาม 4P นี้ครับ ก็คือถ้ามี pulmonary contusion ก็ให้ออกซิเจน pain เราก็ให้ยาแก้ปวด ถ้ามี pneumothorax ก็อาจจะใส่ ICD ไป แต่ว่าตัว paradoxical chest movement เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องไปยึดตึง chest wall หรือว่ายังไม่ต้องไป surgery อะไร เนื่องจากมันยังไม่เป็น standard ส่วนถามว่าต้องใส่ tube ทุกรายไหม อันนี้ขึ้นกับว่าคนไข้มี respiratory failure หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มี respiratory failure ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใส่ tube ก็ได้ อีกภาวะหนึ่งคือ cardiac tamponade ก็คือการที่มีเลือดออกเนี่ยอยู่ใน pericardium แล้วก็ตัวเลือดเนี่ยมันก็จะไปเบียด heart ทำให้ atrium เนี่ยไม่สามารถขยายตัวได้ เลือดก็จะเข้า heart ไม่ได้ cardiac output ก็จะลดลงจาก preload ที่ลดลง ซึ่ง most common ก็เกิดจาก penetrating injury ซะส่วนใหญ่ Classic triad ของเราก็คือ Beck triad คนไข้จะมี BP drop distant heart sound แล้วก็ engorged neck vein เกิดขึ้นได้ คำถามคือถ้าเอาคนไข้ที่มี cardiac tamponade เนี่ยที่เกิดจาก trauma นะ ไปส่งฟิล์มดูเนี่ยจะเห็นอะไร คำตอบครับก็คือเห็นแบบนี้ แบบนี้เลย เราจะไม่เห็น flask shape heart ในเคสที่เป็น trauma เนื่องจากว่า pericardium เนี่ยมันค่อนข้างหนาและเหนียว ดังนั้นเมื่อมีเลือดออกเนี่ยมันจะเบียด heart เข้าด้านใน แต่ว่า pericardium เนี่ยช่วง acute มันยังไม่ stretching หรอก มันจะไม่เหมือนกับคนไข้ที่เป็น chronic congestive heart failure อะไรพวกนั้นที่เราจะเจอ flask shape heart ได้ ดังนั้นเคส trauma เนี่ยให้ระวังฟิล์มดูเนี่ยอาจจะเหมือนเหมือนหรือคล้ายๆกับ normal เลย และการรักษาภาวะ cardiac tamponade ก็คือต้อง resuscitation โหลด IV fluid เพื่อเพิ่ม preload ให้มากขึ้น แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยควรที่จะไปทำ emergency thoracotomy หรือ sternotomy เพื่อ stop bleeding ข้างใน หรือว่าถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะทำแค่ pericardial window ไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าในโรงพยาบาลเนี่ยไม่มี surgical capability ที่เพียงพอก็อาจจะทำ pericardiocentesis เพื่อ release ออกมาก่อน แล้วก็ refer หาหมอศัลย์ให้เร็วครับ โดยสรุปเนี่ยก็คือภาวะ thoracic injury เนี่ยเราก็พบเนี่ยค่อนข้าง common ในบ้านเราแล้วก็ทั่วโลก ซึ่งมันมี life threatening condition ต่างๆ มากมาย การตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจ sign ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ diagnosis โรคได้ แล้วก็การรักษาส่วนใหญ่เนี่ยมากกว่า 80%เนี่ยต้องการแค่ simple procedure ครับ ครับแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นภาวะ thoracic trauma หรือว่า common chest injury ที่ เราควรที่จะต้องรู้ ก็หวังว่าน้องๆที่จะเตรียมสอบหรือว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ยจะเข้าใจมากขึ้น ก็วันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ ผมอาจารย์ป๊อปครับ มีความคิดเห็นยังไง หรืออยากเรียนเรื่องไหน คอมเมนต์คุยกันด้านล่างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ